โฉมใหม่ของ New Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ ที่มาพร้อมกับ สาม เฉดสีใหม่ในคอนเซปต์ Turn Off the Fast Side ลุคใหม่ในสีสันและลวดลายสุดเร้าใจ สวัสดีครับนะฮะวันนี้เจอกันในช่องของพรประเสริฐ Channel อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะที่ยันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นอยู่นี้ก็คือเป็น New Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ ครับผมในโฉมของปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ มาด้วยกัน สาม สีเลยนะครับ ซึ่งในตัวใหม่นี้นะครับ ในส่วนของรถสปอร์ต fairing นี้นะก็คือเป็นแบบสไตล์ในส่วนของ Cobra นะฮะรถสปอร์ตจงอางสี่วาล์วนะครับผมนะฮะที่ที่มีฉายาว่าเป็นจงอางสี่วาล์วก็คือปรับโฉมเครื่องยนต์นะครับให้เป็นสี่วาล์วเพิ่มสมรรถนะที่แรงขึ้นนะครับอัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีลวดลายที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเพราะนั้นตามมาเลยครับว่าในจุดไหนในส่วนของตัว New Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ ที่ได้ปรับโฉมใหม่แล้วก็ในตัวเครื่องยนต์ด้วยครับเดี๋ยวมาดูจุดแรกกันเลยครับผมในจุดที่มีการปรับโฉมมานะครับนอกจากสีแล้วก็จะคือในตัวถังน้ำมันนะครับ New Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ นี้ยังมีการเล่นลวดลาย Cobra ออกมาให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับเข้ากับฉายาที่เป็นจงอางสี่วาล์วนะฮะ Cobra จงอางสี่วาล์วขนาดแท้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ยังมีการ เล่นเฉดสีแดงด้วยนะครับผมก็คือในส่วนของตัวกระบอกโช้คนะฮะที่เป็นสีแดงให้เข้ากับ ล้อ นะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มดิสเบรกหน้ารวมไปถึงฝาครอบเครื่องด้านขวาด้วยนะครับนี่เป็นไงกันบ้างครับ นะซึ่งเครื่องยนต์ใหม่นี่นะครับสี่วาล์วเนี่ยทำให้ มีแรงม้านะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเลยนะครับแล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบมาด้วยกันสามสีครับนี่ที่เห็นอยู่นี่มาครบเลยครับในโฉมของปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือขาวแดง ครับสวยนะครับผมในในครั้งนี้นะแล้วก็ตัวเหลืองเทา ครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือดำเทา นะครับผมนะฮะในส่วนของเหลืองเทานะครับก็มีทั้งถังน้ำมันนี่ก็มีการเล่นลวดลายนะฮะลายเครบรานะครับผม ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหเหมาะกับฉายา จงอางสี่วาล์วจริงๆเพราะฉะนั้นท่านไหนที่กำลังมองหา รถสปอร์ต Full Fairing นะครับของค่าย จี พี เอ็กซ์ นี่ก็คือ New Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะฮะสอบถามเข้ามาได้ที่ทาง ไลน์ แอดพรประเสริฐก็ได้นะครับผมหรือทาง Facebook จี พี เอ็กซ์ พรประเสริฐได้นะครับผมหรือจะติดต่อสอบถามมาโดยตรงโดยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับเริ่มต้นเงินดาวน์กันเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ งวด สองพันหกร้อยสิบ บาท ผ่อนสบายสบายมากได้โฉมใหม่เลยครับสำหรับรถสปอร์ต Full Fairing นะครับผมนะเป็นคาบราจงอาง สี่ วาล์วขนาดแท้ รับรองว่าความเร็วแรงบิดมั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับผมนะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะครับผมก็ยังไงฝากนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ หรือว่ากด Subscribe นะครับผมนะจะได้มีข่าวสารใหม่ๆที่เข้ามาได้แจ้งเตือนสำหรับท่านที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ